สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว NOCTUA NH-U9S นะครับ จริงๆแล้ว NH-U9S เนี่ยมีวางจำหน่ายมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ครับที่เราได้มาเนี่ยเป็นแบบสีดำนะครับในซีรีส์ของ Chromax.Black นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแบรนด์ NOCTUA มาก เพราะว่าเรื่องของประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนะครับสำหรับชุดลมเนี่ยทำได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าเป็น CPU cooler ในระดับพรีเมียมเลยนะฮะสำหรับการระบายความร้อนด้วยลม แต่ NOCTUA เนี่ยมักจะไม่มีสีสันไม่มีโทนสีอื่นๆเลยนอกจากสีครีมกับสีน้ำตาลนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเขาก็จะมีในส่วนของ Chromax.Black ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกมาประมาณ 2-3 รุ่นแล้วนะครับ และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ NOCTUA แล้วก็อยากได้ CPU cooler ตัวเล็กๆ เอาไว้ใช้กับเคส Mini ITX นะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อย่างดี โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบแบบโทนดำดุแบบนี้ เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของ NOCTUA NH-U9S กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมต้องบอกก่อนว่าตัวที่เป็น Chromax.Black เนี่ยส่วนใหญ่ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ตามนะครับ สิ่งที่แตกต่างจะเป็นสีดำนั่นเองนะฮะ และตัวนี้ก็เป็นเช่นนั้นครับ นี่เราให้ดูก่อนนะฮะ ตัวเล็กจิ๋วมากๆเลยนะฮะ และนี่คือแพ็กเกจของเขาครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลขาวนะฮะ ก็จะดูดุๆหน่อยนะครับ สวยงามทีเดียว โอเค เรามาดูรายละเอียดของเขากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูตัวกล่องกันดีกว่า กล่องเขาสวยมากๆเลยนะฮะ เอาจริงๆส่วนตัวเนี่ยผมก็ชื่นชอบในส่วนของ CPU cooler จาก NOCTUA อยู่แล้ว เพราะว่ามันประสิทธิภาพมันดีมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างมันค่อนข้างลงตัวนะฮะ นี่คือลักษณะกล่องของเขานะครับ ด้านหน้าเขาก็จะพูดถึงในส่วนของขนาดพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กเนาะ ก็จะเป็น 92 มิลลิเมตรนะฮะ เรามาดูรอบๆกล่องปึ๊บ นี่จะเป็นรายละเอียด นี่ด้านหลังฮะ ก็จะมีบอกความสูงนะครับสำหรับความสูงตัวนี้เหมาะกับเคส Mini ITX มากๆนะครับ ก็คือความสูงเขาอยู่แค่ 125 มิลลิเมตรเท่านั้น และอันนี้คือสเปคเขาครับ ก็รอบพัดลมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะฮะ โดยประมาณบวกลบ 10% แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดเราใช้สาย low noise adapter นะครับ ก็คือลดรอบพัดลมเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีนะฮะ อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆ เรามาดูตัว Product ดีกว่านะฮะ นี่ฮะ ความสูงจากฐานถึงด้านบนนะครับ ก็ 125 มิลลิเมตรนะฮะ สังเกตครับ heat pipe เขาก็เป็นสีดำกี่เส้นเนี่ย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เส้นเลยนะ ถึงจะเป็น CPU cooler ขนาดเล็กแต่ว่ามี heat pipe ถึง 5 เส้นน่ะ แล้วก็ซี่ฟินนะครับต่างๆอ่ะเราให้ดูสังเกตครับซี่ฟินต่างๆ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่คลิปล็อกในส่วนของพัดลมก็สีดำนะฮะ มีอย่างเดียวที่ไม่สีดำครับ ให้ทายคืออะไร 1 2 3 มันคือหน้าสัมผัสฮะ หน้าสัมผัสก็เคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่สีดำเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะทำดำไปทำไม ด้านบนจะมีรูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมรูมันเนี่ยเอาไว้ขันน็อตสำหรับเปลี่ยนขาตรงนี้นะฮะ ก็สำหรับตัวนี้ครับรองรับซ็อกเก็ตทั้ง AMD แล้วก็ Intel เนาะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้จริงๆ มันรองรับตั้งแต่รุ่นเก่าไปจนถึง AM4 เลยอะในส่วนของ AMD Intel ก็แน่นอนครับ 115X ได้ทั้งหมดนะฮะ ให้ดูชัดๆครับ พัดลมขนาด 92มิลลิเมตรนะฮะ นี่เราให้ดูproduct กันก่อนเลยฮะแหมสวยงามจริงๆ คือไปใส่ในเคส ITX เนี่ย น่าจะพอเหมาะพอเจาะเลยทีเดียว เรามาดูภายในกล่องเขาดีกว่านะครับ เราดูproduct แล้วของ bundle ที่เขาแถมมาให้นะฮะ ก็หลักๆ น่าจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ กับตัวที่เป็นสีธรรมดานะฮะ นี่คือกล่อง bundle เขาครับ ดูหน้ากล่องได้เลยเนาะ มันก็จะมีตัวขาซ็อกเก็ต ตัว backplate ตัวคลิปล็อกซิลิโคน แล้วก็ไขควง แล้วก็พวกน็อตต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมด รวมไปถึงมีสติกเกอร์ที่เป็นโลโก้ของ NOCTUA ด้วยนะฮะ เราเปิดให้ดู นี่ก็จะประมาณนี้ฮะข้างในเขาแพ็กเกจเขาดูเรียบๆง่ายๆนะฮะ แล้วก็คู่มือติดตั้งเนี่ยก็จะมีทั้ง AMD และ Intel ครบเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชุดนะ ทั้ง AMD แล้วก็ Intel เนี่ยรวมอยู่ในนี้หมดเลย และอันนี้ก็จะเป็นพวกซิลิโคนต่างๆ ก็อยู่นี้ ซิลิโคนเขาเป็นรุ่น NTH1 นะครับนี่ แค่ซิลิโคนก็หลายร้อยแล้วอะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสัก 300เปล่า ไม่แน่ใจน่าจะ 300อะซิลิโคนเขาดีมากเลยนะ แล้วก็สาย low noise adapter นะครับ สีดำๆตรงนี้ข้างในนะฮะ ปกติผมไม่ได้ใช้หรอก เราก็ซัดรอบเต็มเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้ดังมากนะ พัดลมมันตัวเล็ก เอาละ อันนี้ก็เป็นส่วนของ bundle ครับ เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งและทำการทดสอบกันดีกว่าครับ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบเรามาดู System ตัวนี้กันก่อนนะครับ ที่เราใช้ test ก็ยังคงเป็น Intel Core i9 10900 นะฮะ Mainboard นะครับ ตัวนี้เป็น ASUS ROG Maximus 12 Hero Wi-Fi นะฮะ RAM ครับ 64 กิกจาก Thermaltake นะครับ เป็น TUF RAM RGB นะครับ bus 3,200 RAM ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ 16 กิกจำนวน 4 แผงด้วยกันนะครับ กราฟิกครับ RTX 3070 จาก ASUS สำหรับตัว Core Clock ตัวนี้นะครับ เราล็อก speed ไว้ที่ 4.6 กิกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไล่ไฟไปตั้งแต่ 1.1 1.15 1.2 และ 1.25 นะครับ มาดูว่า NOCTUA ตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะ จะควบคุมอุณหภูมิไว้ได้ที่เท่าไหร่บ้างนะฮะเรามาดูในส่วนของ หน้าต่างของ AI Suite จาก ASUS นะฮะ เรื่องของค่าการจ่ายไฟแล้วกันนี่ นะฮะ เราจะไล่ไฟไปนะครับจนถึง 1.25 นะครับ เริ่มต้น 1.10 รอบพัดลมเราปรับสุดนะครับ รอบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบเลยอะแต่ว่าในซอฟต์แวร์โชว์ประมาณ 1,900 กว่าๆอุณหภูมิห้องนะตอนนี้ 26 องศาโดยประมาณ ในส่วนผลการทดสอบครับ เราได้ทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันดีกว่า มาดูผลการทดสอบแรกนะฮะ ที่ไฟ 1.1 นะครับ ความเร็ว 4.6 กิก อุณหภูมิสูงสุด 81 องศานะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าเฉลี่ยของ Core Temp ก็ใกล้เคียงกัน โดยในการทดสอบครับ เราใช้ Power Max Test 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ test นานมากนะฮะ ก็ถือว่า เราลองขยับไปที่ไฟ 1.15 กัน ตอนนี้ไฟ 1.15 นะครับ ความเร็ว 4.6 โอ้โห ขึ้นมาอีก 8 องศาเลยอะเป็น 89 องศาสูงสุดนะครับ ตัว Hardware Monitor แล้วก็ตัว AI Suite จาก ASUS ก็ โชว์เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Core Temp ค่าเฉลี่ยก็น่าจะประมาณนั้นนะ 89 องศา ค่าเฉลี่ยจากทุก core นะฮะสำหรับตัว i9 ตัวนี้ก็เป็น 10 core 20 thread เนาะ ก็ แน่นอนฮะ อุณหภูมิก็จะสูงเป็นธรรมดา นะฮะ ตอนนี้ 1.15 ได้ 89 องศา ต่อไปนี่ 90 กว่าแน่นอนนะฮะ ไปดูที่ไฟ 1.2 ครับ 98 องศา นะฮะ สูงสุดคือ 98 องศา นี่ Hardware Monitor แล้วก็ AI Suite ก็โชว์ 98 องศา เป็นอุณหภูมิสูงสุดนะครับ เรา test 5 นาที แน่นอนครับ ตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกับ 1.25 ร้อยแน่ ๆ ครับ นี่ไฟ 1.25 ครับ แตะ100นะครับ ผม test ไป 37%จาก 5 นาทีอะนะครับ test ไปไม่นานเท่าไหร่นะฮะ เราก็หยุดการ test <laughs> จริงๆ แล้วเนี่ย เวลาเรา Export งานจริงๆ เนี่ย อุณหภูมิมันก็ไม่ได้แบบสูงขนาดนี้นะ เพราะว่าการใช้งานจริงๆ เนี่ย มันไม่ได้วิ่ง 100%ตลอดเวลาแล้วก็ หนักขนาดนี้นะครับ โดยโปรแกรม Power Max เนี่ย เป็นการ test แบบ อัดเต็ม steam เลยนะครับทำให้อุณหภูมิมันขึ้นสูงสุดนะครับ เอาละครับ เราก็ test ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ NOCTUA NH-U9S Chromax.Black นะฮะ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีมาวางจำหน่ายนานแล้ว แต่ว่าไม่ใช่สีดำนะครับ สีดำเขาก็เพิ่งนำมาวางจำหน่ายนะครับ ใครที่สนใจตอนนี้อดใจรอสักครู่ ไม่รู้ครู่แค่ไหนนะฮะ แต่ที่ทราบข่าวมาเนี่ยคาดว่าตัวสีดำนะจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยประมาณเร็วสุดคือปลายเดือนมกราคม แต่ถ้าเกิดใครอดใจรอไม่ได้เนี่ยก็สามารถสั่งได้จากเว็บต่างประเทศนะครับ เว็บ Amazon เลยเราจะแทรกลิงก์เอาไว้ให้ ใครที่ชื่นชอบอุปกรณ์การแต่งคอม หรือว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงกดติดตามกับ CompleteTV Channel ด้วยครับ